เอาเหลืองออกก่อน ถ้ามึงไม่อยากมีความชิบหายมากกว่านี้เอาเหลืองออกก่อนเลย โอ้ยเพื่อนลุม สวย เฮ้ยมันเห็นกูไอ้เหี้ย มันจงแจ้งเกินไปไม่ได้ไม่ได้ ถอยก่อน
จงขึ้นมามึงจงขึ้น
ไม่มีเกาะด้วย
ทำอะไรจงขึ้นจริงๆ กูสอนให้เองว่าจงไม่จงขึ้นมันเป็นยังไง <laughs> เกือบแตก <laughs> ไอ้เกือบเกือบเกือบไอ้เหี้ยแต่มันไอ้นี่ว่ะกูแบบไม่มีที่ขุดดี
โอ้โหไม่ไหว เพื่อนถ้ามึงข้ามไม่ได้เออ
การหินว่ะ
กันหิน
เฮ็ด อืม
เจ็ดเค หนากว่าเดิมนิดนึง
ไปบ้านน้ำเงินดีกว่า
มึงจอให้เปอร์เจน
ไม่เอาหรอก
กูไหวปะวะเนี่ยไม่ไหวไหวไหว
ไร
กูไหว
ไรสาระเฮียไฮเปอร์เจน
ลาย โอ้กันหินหนาด้วยไม่ได้กันแบบบางๆเลย
เฮ้ยมึงไงเล่นโลอะ ไปเพื่อน สีส้ม สู้ไม่ไหวว่ะ เลือดแม่งเยอะ ไม่กูโดนมัน โอ้ยไม่ไหวกูตายไหมเนี่ยโอ้ตีถึงได้ไงวะ
เอาบ้านกูได้แล้วเชื่อมึงลำคองมากเหรอไอ้สัส เขาเปิดไปกันเลยค่าเลย
กูต้องเปิดโหมดละ hyper hyper ได้ละ
ใช่
เฮ้ยมึงตีอะไรของมึงวะเนี่ย ทำไม knockback มันกระเด็นไก่วะไอ้เหี้ยมันจะโถมเข้าบ้านกูอีกแล้วเนี่ย
บอกว่า
เออ
ก็กูก็ไหวอยู่อะตอนเนี้ย
มันมายืนสามคนตลอดเลย ทำท่าเหมือนจะเข้าบ้านกู
<laughs>
สีน้ำเงินแม่งใจป๊อตจังวะ
ได้ละเหลือสิ่งกูต้องการ ไฟบอล
อ่ะไอ้เหี้ยกูฆ่าได้แต่กูไม่ได้สกอร์ เชี่ยนี่มันบั๊กหรือมันอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยทำท่าเข้าบ้านกูเยอะ
เอาดิมึงคิดจะไล่ตามกูเหรอวะ
มากูปากกาแรกกูกันให้พี่เจ
ไปเลยไฟบอล
Nice.
ไปฟังแตกแล้ว น่ะนี่ เฮ้ยกองทัพโจมตี เฮ้ยมันโดนยิงเนี่ย เฮ้ยฮะ เฮ้ยเฮ้ย
ตาย
เฮ้ย
Oh no!
จีจีนูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จีจีนูบ
เฮ้ย
เดี๋ยวมึงเลเวลเจ็ดเองนะเพื่อนแต่มึงด่าเขาแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเกินเกินเกิน ถ้ากูขายเปิ้ลทองได้ก็ไม่มีใครเอากูลงแล้ว แต่ค้าทำไมที่ก่อนไม่เปลือง
แอปเปิลแอป แอปเปิลทองหมดไอ้สัส
<laughs> อยู่แป๊บเดียวอะ เอาใจปะ เฮ้ย โห โอ้ยมีธนูแล้วมึงเก่งกล้าสามารถมาก เพื่อนกูตาย ไม่วะ ตายไปเพื่อนเดี๋ยวฉันจัดการเอง
เดี๋ยวตกว่ะ
บ้านเรานี่มีคนทำการอยู่ปะวะ
ทางแม่งอุบาทชาติชั่วมากเลยต่อเพิ่มอยู่ จะหนึ่งหนึ่งก็หนึ่งหนึ่งไอ้นม เข้ามา มาดิ แย่จะตีกูตกเฮ้ เละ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  เห็นดาบกูไม่ได้นม กูตีสามทีมึงก็ไปหวันแล้ว เห็นเนาะ
บ้านใครวะ มาบ้านเหลืองใช่บ้านกู
โอ้ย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 
นะ ไม่ว่าบ้านกูเนี่ย
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยววิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
บ้านตัวมึงตัวมึงไม่ต้องการอะไรมากหรอกมึงเอา emerald ให้พวกกูมามึงได้มึงได้ตัว emerald แล้วเอามาให้กูมา
เอางั้นเลยเหรอ ทำไมมันเป็นคนอย่างนั้นวะ
ตัวมันอิ่มขนาดนั้นมึงคิดว่ามัน <laughs> ตัวมันยังต้องการอะไรอีกเหรอ
เอาเผื่อมันอยากได้นะเว้ยเฮ้ยกูไอ้เหี้ยติดชิปล็อกโอ้กูตายเลย
อุ้ยสปดี
โหยเหี้ยแล้วหันหน้าผิดทางกูตายฟรี
ไม่ใช่เหนียวตัวขีกหรือเปล่าวะ มันตีกูไกลมากเลย
พอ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 
เออโคตรรัวและไกลมากเลยน่าสงสารสัตว์เลย แม่งธนูเปิดอัดกูด้วยไอ้เหี้ยตัดกูด้วย
หนีทำไมวะ
เออ
เกมนี้เป็นอะไรเกมชอบหนีอะ เลื่อนน้อยนี่เก่งกล้าสามารถจริงๆกูฉันละชอบ เอ้ยไม่มาสู้กับกูหรอกกูขุดบ้านมึงนะเว้ย
เหี้ยเป็นการคูที่น่ากลัวมาก
เออนั่นแหละขุดบ้านมันได้เพื่อน ขุดแม่งเลยมึงไม่อยู่บ้านกูขุดบ้านมึง แล้วเพื่อนมึงตายอย่างน่าสังเวช
อุ้ยสเปมธนูด้วยเหรอ ต้องไปดูแดดเปิดเอา นี่มึงคิดว่ามึงคิดจะหนีกูที่มีความเร็วได้เหรอวะ โอ้ยสแปมธนูไม้
มาดิวะ มึงควร แบบฝึกเรือเนี่ยนะจะสามารถชนะอัวได้อะ No block no life รู้จักเปล่า No block no life
ไอ้เหี้ย โอ้
No block no life พวกมึงอ่ะ โอ้ยกูจะแตก โอ้กูแตกอีกส่งมันไปสวรรค์นะให้มันจบจบแล้วอะ
A few moments later.
เนี่ยนะเพื่อนกูชุกหุ่นหุ่นระดับวอยมันทำไงวะ
ต้อง emerald สี่สิบเมตรป่ะ
อันนั้นมันไม่ได้ไอ้นี่เหรอไอ้ชุด emerald เหรอ
emerald ไม่ใช่ยี่สิบต่อ
เออวะเนาะเออเนาะเป็นไปได้ ยี่สิบ ยี่สิบ
อ๋อ
แต่มันก็จะถูกไปเปล่าไอ้เหี้ยชุดชุด emerald ของคนปกติแม่งใช้ตั้งสี่สิบเลยนะแต่มึงใช้ยี่สิบเพื่อทำเป็นหุ่นได้เหรอ
เดี๋ยวดูก่อน
ไอ้เหี้ยทุเรศเกินอย่างนั้นอะ